เด็กผู้หญิงคนนี้เธอไม่เคยยอมแพ้เลยสักครั้งต่างจากเรามากที่เกือบยอมแพ้กับงานชิ้นนี้แค่เพราะคิดว่าคงทำไม่ทัน และวันนี้เราจะมาพิมพ์สามมิติและทำสี Chihiro&Haku จากอนิเมะเรื่อง Spirit Away งานชิ้นนี้เราตั้งใจทำส่งประกวดและเราพิมพ์ไว้นานมากแล้ว แต่ปัจจุบันเรามีสิ่งที่เราต้องทำเยอะมาก มันเลยทำให้เราวางแผนเรื่องของเวลาผิดพลาดไปอย่างมากๆเลย จนมารู้ตัวอีกที เราเหลือเวลาในการทำสีแค่ 4 วันเท่านั้นเอง ตอนนั้นเราเครียดมากอยากส่งงานประกวดก็อยากเพราะยังไงเราก็พิมพ์สามมิติไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเร่งงานยังไงให้ทัน เพราะโมเดลตัวนี้มีขนาดสูงเกือบ 50 เซนและมีชิ้นงานทั้งหมด 41 ชิ้น บอกเลยคำแรกที่แวบเข้ามาในหัวเราเนี่ยมีแค่คำว่ายังไงมึงก็ทำไม่ทันไอ้อวน หลายคนอาจไม่เชื่อว่าไอ้อวนแม่งโม้4 วันมึงจะไปทำทันได้ยังไง และนี่คือหลักฐาน เราเพิ่งพ่นสีขาววันที่ 5 ตอนเย็น เพื่อที่จะเก็บ footage มาทำคลิปอื่น เพราะตอนเช้าเรามีสอน และแถมวันที่ 6 เรายังมีสอนนอกสถานที่อีก รู้ตัวอีกที เราได้เริ่มงานจริงๆ คือวันที่ 7 และ deadline การส่งงานประกวดเนี่ยคือวันที่ 11 ตอน7โมงเช้าบอกเลยตอนนั้นในหัวมีแค่คำเดียว ยอมแพ้เถอะอ้วน และยิ่งเราได้ไปเห็นผลงานของท่านอื่นแล้วเนี่ยมีแต่คนเก่งๆและงานสวยๆทั้งนั้น และสุดท้ายคำพูดที่เราบอกตัวเอง ถ้ามึงทำเสร็จได้ มึงก็เก่งแล้ว ผลจะออกมาเป็นยังไงไม่ต้องไปคิด เพราะแค่มึงเอาชนะตัวเองได้ ทั้งๆที่ใจยอมแพ้ไปแล้ว แค่นี้ก็ภูมิใจสุดๆแล้ว จริงไหมจิฮิโร่และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจิฮิโร่และฮาคุจากอนิเมะเรื่อง Spirit Away งานนี้มันอาจไม่สมบูรณ์แบบแบบ100%แต่อย่างน้อยๆ มันก็ได้สอนเราว่าอย่าประมาทมากนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม และใครที่ดูจนถึงตอนนี้ เราต้องขอบคุณมากๆเลย ที่ฟังเราแพร่มาจนถึงตอนนี้ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไป อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเพื่อนๆ ขอบคุณครับ